วันนี้เรามาทาสียิบซ้ำกันเนาะ หลังจากเตรียมหน้าเล็บเสร็จ ทาเบสลงไป แล้วก็ อบสามสิบวิ แล้วก็เลือกสี ที่เราชอบ อันนี้เป็นสีเยลลี่นะคะ สีเยลลี่เกลี่ยง่ายค่ะ ทา นุ่มลื่นดีค่ะ อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้ว สวยไหมคะ สียิบซ้ำ ยิบซ้ำ เขาไว้ทาฝ้าเพดาน แต่อันนี้เอามาทาเล็บก็ได้เนาะ ขำๆนะคะ อ่า เรามาทา เจลรอบสอง พื้นเนี่ยเราจะ create แบบไหนก็ได้นะคะ ทาเป็น two-tone ครึ่งบนครึ่งซ้ายอะไร ก็ได้แล้วแต่เรา create ลายได้เลย อันนี้ก็จะเป็นสามสี สีนวลนวล แล้วก็มีสี เลือด เขาเรียกอะไรนะ สีออกแดงๆ สีมะเหมี่ยว เออ จะพูดสีมะเหมี่ยวก็ลืม แล้วก็สีน้ำตาล สี ขาวนวล อ่ะ เราก็ ใช้สีมะเหมี่ยว สีเยลลี่มะเหมี่ยว แล้วก็ สียิบซ้ำ ของเรา นี่เลย นางเอก ก็จะลองซื้อมาทำดู แต่ได้สีขาวมาอย่างเดียวเอง แต่ถ้าเราอยากได้ดำก็ผสมสีดำลงไปนิดนึง หรือถ้าเราอยากได้ แต่งเป็นลายดอกลายนู้นนี้นั้น แต้มแต้มปัดซ้ายปัดขวา งานอาร์ตอะ งานแอบสแต็กอะ มัน มันได้หมดอะ ยังไงมันก็สวย ถ้าเรามีหัว create อะนะ ไม่ได้ที่ลายสวย มันก็ได้ที่สีสวย ถ้าเราให้สีเขาสวย สีละมุน หรือจะออกสี จี๊ดจ๊าด เดี๋ยวคราวหน้ามานี่เราจะ เอาสีนีออนมาลงดีกว่าเนาะ อยากทำนีออนมั่ง อันนี้สไตล์ญี่ปุ่น เกาหลี ไต้หวัน อะไรพวกเนี้ย เออ ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่ามันแข็งแข็งมันจะทายังไงเนาะ แต่พอมาป้ายซ้ายป้ายขวาเป็นดอกออกมาก็ เออ สวยดีเหมือนกันนะ เป็นอาร์ตดี งานแอปแตกอะ ป้ายซ้ายป้ายขวามันก็สวยไปเองอะนะ อ่า อบหกสิบวินะคะ นี่เอาออกมา แล้วเราก็จัดเกสรเลยจ้า เกสรสีม่วงเข้ม ลงไปก่อน แล้วก็อบ เสร็จแล้วลงสีเหลืองลงไปนิดนึง อบเสร็จแล้วก็มาแต้มสีเข้มอีกหน่อยนึง อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรเนี่ย แต่เป็นดอกได้นี่ก็สวยละ ส่วนสีนูดที่เห็นในแบบก็จะเป็นใบ แล้วก็ดอกนะคะ ให้มันเกินๆกันไปมันก็สวยแล้วนะคะคราวนี้ ถ้าใครสนใจก็สั่งทำได้นะ นี่ออกมา อ๋อ อันนี้เป็นเจลเงานะ เราไม่ได้ทาตัวท็อปด้าน ที่เห็นในแบบมันเป็นท็อปด้าน อันนี้ทาเป็นเจลเงา มันก็จะออกมากระปุดกระเปี้ยแข็งๆ แต่มันก็สวยดี ในแบบมันจะเป็นด้านๆ อันนี้ลืม ลืมทาท็อปด้านลงไป นี่สวยไหม โอเคนะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ จะเอามาลงให้ใหม่นะ